สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องอะไรดี วันนี้จะมาคุยกันเรื่องกันแดด นะคะ แต่จะคุยกันจริงจังนิดนึงนะ กันแดดตัวนี้นะคะ กันแดดคอลลาเจน HK เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็ เนียนใสบางเบาปกปิดบำรุง ในหนึ่งซอง และก็ทาง่ายโคตรเลย อันนี้เพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้ดูเลย ให้ดูเนื้อดีๆวันนี้ มีเวลานะค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมี ส่วนผสม อะไรครบนะคะ วันเดือนปีที่ผลิต นะคะ ครบนะคะ นะ จะมาทาซ้ำระหว่างวันให้ดูนะคะ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคะ ทาให้เห็นชัดๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ทาตานิดนึงนะคะ นี้อัดคลิปตอนเย็นนะคะ เลิกงานมานะคะ ทาครึ่งหน้าพอนะคะ ทาแค่นี้พอ จะให้ดูว่ามันเกลี่ยง่ายไหม ค่ะ ไม่เป็นคราบนะคะ สำหรับสาวๆที่ขี้เกียจแต่งหน้าอะไรเยอะแยะหลายขั้นตอนนะคะ ก็ที่ทาไว้ ก็จะเนียนๆกลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ ไม่มีความเหนอะหนะความมันนะคะ แต่มีความชุ่มชื่นนะคะ บางเบาๆ ทาหน้าผาก ไม่ติดเส้นผมด้วยนะคะ ทาซ้ำระหว่างวันก็ได้ด้วยนะคะ ซองละ ห้าสิบเก้า บาท สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ สิบ ซอง สามร้อยเก้าสิบ นะคะ เปิดบิลเบาๆ สนใจก็ทักกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ